สวัสดีค่ะพี่น้องนี่เห็ดตับเต่าที่ได้มา มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางใดมาทางใดเด้อค่ะพี่น้องแดดร้อนแห้งแห้ง สวัสดีวันแห่งความร้อนสี่สิบกว่าองศาสี่สิบเท่าใดล่ะ สี่สิบ สี่สิบเอ็ดนี่แหละคือเห็ดตับเต่า ที่ได้มาแต่เมื่อวาน มื้อนี้มันร้อนแห้งปวดหัวบ่ได้ไปทางใดมาทางใดดอกค่ะพี่น้อง
ระวังเป็น
ตกตก
ฮี ฮี ฮีทสโตรกเด้อพี่น้อง ผมเอิ้นถูกบ่บ่
บ่บอก
เออบ่ บ่ดอก
เบิ่งเบิ่งติล่ะ
คากินบักแตงโมอยู่มันร้อนแรงพี่น้อง ร้อนคักอีหลี
ร้อนร้อนหลายเขาก็บ่ให้กินบักแตงโม แต่ก็มันก็กินบักแตงโมมันก็คลายร้อนได้ล่ะแตงโมแช่เย็นน้ำแตงโมปั่นอิหยังจั่งซี้แต่บ้านเราบ่มีดอกน้ำแตงโมปั่นนอกจากอยู่สนมพู้น
น่ะ แม่น
ตัวเมืองสนม บ่ทันได้เฮ็ดกินเอามาแช่ตู้เย็นไว้ มื้อนี้สิผัดกะเพรา นี่ ล้างก่อน อันอิหยังเกาะ โรคฮีทสโตรกว่าติ
ครับ
คนเสียชีวิตมาแต่กี้เคยเบิ่งข่าว ดาราก็มีดาราก็มี
มันมันมัน มันอันตรายเดะโรคอันนี้ เพราะว่ามันเฉียบพลันแหม
ปุ๊บปั๊บคือหัวใจล้มเหลวนั่นแหละคือ
แม่น
อิหยังเกาะไอ้ เส้นเลือดในสมองตีบแตกอิหยังประมาณนั้น
มันเป็นคล้ายคล้ายร้อนจัดแล้วอะ แล้วเลือดไปเลี้ยงสมองบ่ทัน ออกซิเจนอิหยังอะ เฮ็ดให้น็อกเลยจั่งซี้นะ
อ้าว แล้วก็มาซอย อือ ดอก
อย่าซอยตอนน้อยเด้อ
ดอก
สิยำบ่แหลก
ดอกเป็นดอกขาเป็นขา โอ้บอกไปยังก็เจอปวดหัวก็เลยอันนี้นั่นแหละจังเว้าถึงว่ามันร้อน โอ้ย คือเห็ดผึ้งประเทศฝรั่งเนาะโอ้นั่นประเทศนอก เห็ดผึ้งหวานอิหยังเพิ่นน่ะแหม โอ้ยใหญ่ เบิ่ง เบิ่งติล่ะ เบิ่งติล่ะ อุ้ย
เอาเนื้อมาให้เพิ่นเบิ่งแหน่
เนื้อ เนื้อซี้นนะซี้นหนา อืม นี่นะ อืม อันนั้นเพิ่นว่าดอก ซี้นใหญ่เอาโพดดอกบานก็ว่าเอากระสอนสับเอาเนาะ ก็เลยอันนี้ ปกติน่ะสาวเจ้ยให้แกงเป็นดอกพู้นเดะ <laughs> อันนี้แขวบ่ดีอันใดก็ต้องเฮ็ดให้มันอันนี้แหน่ ป๊าดขนาดสองโอ้ขนาดดอกเดียวได้บักอย่างหลายๆ น้อยโพดบ่
พอดี พอดี
พอดี
พอดี
กอดกอดกึดกึดแข็งดีเนาะดอกตูมดอกแบบบ่ทันบานแหม
มันตึง
เออมันตึง
ตึง
ตึง
มันตึง
เออสิให้กินอยู่ดอกยาแอวถ่อๆ
ทองอโศก
ก่อนสิเอาไปผัดก็เอามาลวกก่อนค่ะพี่น้องเอาเห็ดมาลวกก่อนเอากินสาบกินอันนี้เพิ่นกินปลาท่ามออกนำมาลวกก่อนผัดแบบนี้ผัดกะเพราเห็ดตับเต่าอืมอืมคือจะจ้ามมาเถอะพี่ต้อยละว่าผัดผัดกะเพรานี่กรุบกรุบกรอบกรอบเฮ้ย
ปรุงรส น้ำมันหอย
ทอดหอยปลาฟ้าเขียว
อุปกรณ์กับเครื่องปรุงเราอยู่ห่างโพดเนาะ
อืม
ใช่ล่ะใบกะเพรา
ใส่ผงนัวแล้วนะอ้าย
นั่นเห็นบ่หาแล้วเกลือ
โอ้ย
อืม
ขาดได้จังไดอืมคือผัดตับเลยเนาะ
แม่นครับ
อืมอืมจ้ามบ่เอาหูดังเข้ามาใกล้ๆเอ้ยจะแม่นเคาะจะแม่นสั่นอืมอืมอุ้ยผัดกะเพราเห็ดตับเต่าไปลุย
พร้อมเสิร์ฟครับผม
มาอ้ายสวัสดีค่ะพี่น้องมาเห็นหน้าล่ะมื้อนี้บ่ได้เห็นหน้ากันเนาะ
สวัสดีครับ
<laughs> มันฮ้อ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 นคักฮ้อนแน่มาลุยเลยขี้เขาผัดกะเพราแล้วก็แกงพะแนงฝีมืออ้ายขี้โพนสวน
เพื่อสุผู้สุคนครับ
อืมต้องซีมเบิ่งก่อนผัดกะเพราเห็ดตับเต่าอืมมาเด้อตาโดย
บ่ได้ว่าพะแนงเดะนี่แกงเผ็ดเดะนี่
อืม อืมอืมอันติดไหมคือสิกรุบกรอบดิกลืนน้ำลายก็อย่างนี้อืมแซ่บแซ่บแซ่บลำลำแต่แต่ลำขนาดเจ้าอืม มันเป็นมันสิอายเบื่อล่ะ
เป็นเอาใส่ปากแล้วยำแล้วก็กลืนนะเนาะ
ปีแรกหาวใส่เห็นเห็ดนี่
อืม
มาอยู่นี่ได้สี่ปี พอปีหลังเบื่อปีสองเบื่อเอ้ยปีสามปีสี่เบื่อ
เก็บให้ทุกปีนะ
อืม เพิ่นว่า บ่ได้กินเนื้อก็บ่เป็นหยังดอกให้แต่ได้กินเห็ดเพิ่นว่าเหมือนพ่อได้นี่ <laughs> กินจนเบื่อ อืม แซ่บเป็นสิ่งแปลกใหม่พี่ต้อยแนะนำได้
แซ่บครับแซ่บอีหลี
ถูกวิธีได้อันนี้เลย
กรุบกรุบ
เพราะว่า แกงสูตรภาคเหนือใส่ชะอมนำ กับอีหยังเนาะ
อืม
อ่านเบิ่ง อีกวิธีหนึ่งนะ ตาเขา อ่อนบ่อาย
ร้อนที่สุดครับมื้อนี้ ร้อนนะอีหลี
กลางคืนนี่ก็สุดยอดเลย
มื้อคืนนี่ติ หันไฟดับติ
ใจขาด
หันไฟดับนี่ได้พรมน้ำเลยอะ
เนี่ย ฮ้อนแฮงอีหลี มื้ออื่นค่อยว่ากันเนาะค่ะเนาะ บ่อยากว่าดอกมื้ออื่นหมานแท้ๆ
น้องมันได้
มาอยู่มาที่เขา
กินก่อนเลยคุณแม่
อืม แกงปลาแหนงเฮาก็เคยแกงแล้วเนาะเห็ดตับเต่าเนาะ มึงซีมแกงอ้ายก่อน โอ้บ่เคยบ่เคยเปื่อยดีตัวละ
แซ่บแล้วเนาะ
ผู้แน่ฮ้อนกินข้าวก็บ่แซ่บข้าวเว้นก็บ่กินเลยพูด
คือหลักๆก็กินแต่น้ำ
เปลืองสุดๆอืม
น้ำก็ต้องเป็นน้ำเย็นมันนะ
คนเคยกินน้ำเย็นก็กินน้ำเย็นคนเคยกินน้ำธรรมดาก็
อากาศร้อนๆมันสิบ่หมด มามากินเกลือแร่จังซี้นะ
น้ำ น้ำเกินสองลิตร เนาะ
แม่นเกลือแร่เกลือแร่ตอนเที่ยงนี่จักแก้วหนึ่งตอนแลงจักแก้วหนึ่งจังซี้
คนเฮา
ปรับปรับร่างกายนำจังซี้นะเพราะมันเสียเหงื่อที่มันร้อนแรงนะพี่น้อง อืม
อืม
ไม่ว่า
ยังถึงกลางพี่
โอเค
อืม อย่าบอกได้ว่าตับคาคอ
บ่ทับประตูจิ ต้องงานไม่เล่าเนี่ยกาด มันแล้วแขนเขา
แซ่บอีหลีเดะนี่พี่น้อง
อืมเสียงสะเอื้อปั้นนั่น
เป็นกรุบกรุบ กรุบกรุบหนึบหนึบ
เหงื่อแตกสะๆเลยขนาดตาโดดบ่เคยจมก็ยังจม
อืม เนี่ยกันแซ่บ
ตาโดดบอกว่ากันกับคนคือกัน เรื่องฮ้อน ปานนั้นบอกว่า หน้าฮ้อนมักขนาด
อืม
มักนอนเว้นพุ่นว่า
ขนาดคนมักฮ้อนนะครับที่นี่พี่น้องแต่ด้วย
แม่น
แม่น
แล้วว่าขนาดหนาวบ่ได้นอนเว้น
หลับซื่อๆ
นั่งนั่งไล่ยาว
นั่งนั่งไล่นอน
เออนั่งไล่ยาวๆเนี่ย คนบ่เคยหลีดุดหาบ่องห่มบ่องเย็นก็ยังดุดเนาะ
บริเวณเรือนเราหม้องใดเย็นที่สุดรู้จักบ่ โดยที่บ่ต้องเปิดพัดลมยามกลางวันเลย
บ่มี
มี
นั่นเหรอ
อุ้มบักหุ่ง
เออ
ถ้าถ้าต้นบักหุ่งใหญ่กว่านี้จักหน่อยเอาสาดนั่งปูได้เลยเย็น
ฮ้อนฮ้อนคือเก่า เพราะว่าอ้ายฮ้อน
เพราะว่าบักหุ่งบักหุ่งเกิดนำกันสี่ห้าต้นแหมพี่น้อง
ลมมันก็ ลมมันก็เป็นลมฮ้อน
แซ่บขนาดที่นี่แกงเผ็ดนี่
มันเกินเพชรบ่
แกงเผ็ดเขาเรียกว่าแกงเผ็ดเพราะว่าเราใส่พริกแกงแกงเผ็ด
มันก็ บ่
ไม่ใช่ใส่ไม่ใช่ใส่พริกแกงพะแนง หรือว่ามันอันเดียวกันได้เลยบ่ พริกแกงพะแนงมีส่วนผสมของกะทิบ่ หนึบๆเนาะ แซ่บ
กรุบกรุบกรอบกรอบ
แม่น
อ่ะกินอ่างเพียงส่ำนี้แหละค่ะพี่น้องมื้ออื่นจังค่อยว่ากันว่าสิพาไปหาหยังถ่ายตั้งแต่ตอนตอนเริ่มต้นคลิปประมาณห้าโมงแลงว่าความความร้อนแล้วก็แดดแห้งให้เบิ่งตั้งแต่ต้นคลิปเนาะค่ะเนาะแล้วก็มาจนถึงตอนนี้ก็มืดแล้วก็ยังร้อนอยู่พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลุ้นกันว่ามื้ออื่นสิพาไปไสครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
แซ่บค่ะผัด เห็ดตับเต่า